ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้ก็พามาขึ้นบ้านใหม่คุณยายนวลจันทร์นะคะ วันนี้ บ้านของคุณยายนวลจันทร์ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็มาขึ้นบ้านใหม่นะคะ คุณแม่แหม่มนะคะ มาขึ้นให้นะคะ กับคุณพ่อพันเทพนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ทำพิธีกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แขกผู้มีเกียรติของเรานะคะ ก็ มีญาติพี่น้องกันนะคะ มารอนะคะ มารอร่วมยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็นั่งกินข้าวกันอยู่นะคะ
วันนี้ต้องตามหา
นี่นะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรา
พอเข้าไปกลางวัน
น่ารักมากค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรา สวยแล้วก็ใจดีด้วยนะคะ <laughs> วันนี้มาสองงานเลยนะคะบ้าน
สองงาน
อันนี้บ้านยายนวลด้วย บ้านยายจันด้วยนะคะ
ขึ้นให้หมดทีเดียวเลย มาฝากยายสมใจด้วยนะคะ
ดีใจด้วยค่ะ <laughs>
ฝากอีกแล้วฝาก
ไปแล้ว
วันนี้มาถึงเลยนะคะ วันนี้มาถึงที่เล
ค่ะ เห็นหน้าตัวเป็นๆเลยใช่ไหม
ยนะคะ มาตัวเป็นๆเลย แต่ยายยังไม่มา
ทุกทีมาแต่เป็นคอมเมนต์ใช่ไหมวันนี้มาตัวเป็นๆเลยนะคะ
วันนี้มาตัวเป็นๆเลยได้ยินแต่ชื่อได้ยินแต่ชื่อนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
วันนี้ตัวเป็นๆเลยนะคะเปิดตัวเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อันนี้ได้เจอตัวเป็นๆแล้วนะคะค่ะ
ค่ะเปิดตัวพร้อมกับพี่สาวคนสวยค่ะ
ค่ะ ขวัญใจชาวช้างของเราใช่ไหม
เลยนะคะ มาเยอะเลยนะคะตามมาเลยนะคะ
ขวัญใจชาวช้างของเราใช่ไหมคะ
ฝากกับเขาหน่อยวะ
ฮะ
โน่นเพชรพลอยยังเพชร ทางนี้ค่ะเพชรพลอย
ค่ะวันนี้สร้อยเพชรของเราก็มาแล้วนะคะสร้อยเพชร เครื่องหลวงอยู่ตรงนู้น แล้วก็มีน้ำเพชรดอกแก้วนะคะ น้องอายโกกิน้อยนะคะยายบัวลอยนะคะ แล้วก็คุณยาย นวลจันทร์นะคะ วันนี้เรามาร่วมยินดีขึ้นบ้านใหม่นะคะ ค่ะตอนนี้น้องช้างของเรานะคะ ก็มากันครบแล้วนะคะ โอ้เหลือน้องแอนนะคะ ยังไม่มานะคะ เหลือน้องแอนกับน้องขวัญ
แล้วแอนควรเกิดนะคุณ
นี่บอไอ้ตันอยู่บอนี่มองมาให้ปะ น้องแอนก็สุกบัก
ก่อนที่เราจะทำพิธีเปิดงานทุกอย่างจะต้องลำลึกถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์
นะคะช้างของเรานะคะ สายเพชรนะคะ คุณยายบัวลอยนะคะ กับคุณยายนวลนะคะ เจ้าบ้านนะคะ วันนี้มาร่วมยินดีด้วยนะคะ กับยายนวลนะคะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ มีแต่ความสุขนะคะห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บเลยนะคะ วันนี้ได้บ้านใหม่หลังใหม่แล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ วันนี้ร่วมยินดีด้วยนะคะ กับทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ทุกคนก็มาให้กำลังใจนะคะ มาร่วมขึ้นบ้านใหม่ของยายนวลกันนะคะ วันนี้เยอะเลยนะคะ ก็มี น้องโกกินะคะ น้องอายนะคะ แม่เพชรแม่พลอยนะคะ แล้วก็สร้อยเพชรนะคะ ดอกแก้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้พิธีก็เริ่มแล้วนะคะ พิธีขึ้นบ้านใหม่นะคะยายนวลนะคะยายนวลจันทร์นะคะ วันนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ ก็กำลังทำพิธีกันอยู่นะคะ อาจารย์ท่านก็มาสู่ขวัญนะคะ ตอนนี้ ก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยกับยายนวลมากๆเลยนะคะ สาวน้อยดอกแก้วนะคะ ดอกแก้วน้ำเพชรแล้วก็สร้อยเพชรนะคะ น้องแอนนะคะ น้องขวัญนะคะ เรื่องหลวงนะคะ พี่พลอย น้องอายนะคะ น้องอายออกไปแล้วนะคะ อันนั้นก็จะเป็นคุณยายบัวลอยนะคะ แล้วก็เจ้าบ้านนะคะคุณยายนวลนะคะ วันนี้ก็ขอให้ ยายนวลอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ดีใจด้วยนะคะ วันนี้บ้านก็หลังใหญ่เลยนะคะดูคุณแม่แหม่มนะคะ วันนี้ท่านก็มา ทำให้นะคะ จัดการให้ทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้ก็ดีใจด้วยกับยายนวลมากๆเลยนะคะ โอ้ยาย อือหือ เออบุญดูกันไม่เลยแน่จอดสปอเด้อจังไงจังงาม ค่ะข้ามคูณเด้อยายนวล วันนี้ได้บ้านใหม่แล้ว คำคูณคำคูณ พี่น้องมาร่วมยินดีนะคะ กับแม่พรยายนวลนะคะ วันนี้โอ้ อืม อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ แม่ควานเองก็ขออวยพรนะคะ ให้แม่พรและ ยายนวลนะคะ จงอยู่เย็นเป็นสุขค้ำคูณนะคะ ลมเย็นเป็นสุข
สาธุสีสัมปิติมังคลาราคีสวัสดียาโยโยหายโตหายนี้ อันตรายราคีหายโศกหายโยหายสูนี้พระองค์นี้วินาศบริษัทไปพุทธคุณเทวีจักรมาศทำบันดาลปัญญาโยหายสีเทนี้สังฆติผู้ให้ที่จะยังคนผิดอย่าได้เป็นอันตรายแก่ผู้ไม่มี แต่กังวลเดือดร้อนรับผิดชอบความหายเสียชักในวันนี้ 1 2 3 4 5 6 7สิ่งดีๆงามของ
สีเหลืองนั่นคือยายบัวลอยนะคะ
สาธุชยันโตโพธิยาโมเรสัจยานันตันติวัตโนเอวังตวังวิจิโยโหหิชยนันติมังคะเรอปาริมิตปลังเกสีเสปทวิปุคเลอภิเสเกสัพพพุทธ
ยายบัวลอย
โต
นี่นะคะยายบัวลอยกับยายนวลเคียงคู่กันเลยค่ะพี่มาลี
สุจิทังพระมจันสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานารปัตตเถปทักขิเน
จ้าแม่มาลีก่อนดอกแก้ว น้อยสวัสดีแม่มาลีก่อน ยายบัวลอย
จะโกแน่เลย
มาอยู่บ้านจ้า ไม่ต้องไปกรุงเทพแล้วมาอยู่นี่
เจ็บอย่าป่วยเด้อ
<laughs>
โดนบนอาจารย์แล้วเนี่ย
บอกว่าไม่ต้องไปไหนแล้วมาอยู่บ้านบ้านช้างเลย
ด้วยพระคาถาพันเตกด้วยพระคาถาหมื่นเตกด้วยพระคาถาแสนล้าน
ตอนนี้ก็มัดแขนผูกด้ายให้นะคะ กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เจ้า
ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
เมีย เป็นแต่ในชอบแต่ในเราจะวิ่ง คุณกับปัจจุบันคุณสิ่งสำหรับเนี่ยตุกเย่ เด็กคุณจะพระอยู่นะอยู่รู้ที่ทุกสิ่งทางการเงินคือคำว่าทุกข์ยากอยากให้พบเห็นแต่บ่เงินบ่ทองมันก็ไหลนองทองไหลมา สมบัติพัสถานลอยล้านพันล้านไหลมา ยศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศสรรเสริญมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมรรคผลนิพพานทรัพย์สินสลิงคาร FC เพิ่นพักอยากได้อยากดีอยากมั่งอยากมีอยากเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ไหลมาทั้งสี่ทิศให้แปดทิศเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าเต็มเหล้าเต็มช้างอ่างเฮือนรุ่นคือตึ้ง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 อริโยอริโยอริโยนะโมนะโมยาจทะมะปุเกีย มหาปุเกียปุเกียสวหะนะกะเอวังมนุษย์นังสยังปิโยเทวาพระราชาเอหิจิตังปิยังมะมะตังโหมมะโหมตังโหม รายาวินัสติกเตเตติงกรณาเตเสหังอิตังชานามิชานามิชานามิโอ้ยรวยรวยรวย
แม่แม่ครับพี่มาลีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไม่แม่
ฟังของขวัญเอาด้วย
นี่นะคะ คุณยายบัวลอยก็แต่งตัวสวยๆนะคะ มายินดีกับยายนวลด้วยนะคะ วันนี้ โอ้ดีใจด้วยกับยายนวลนะคะ วันนี้โอ้เพื่อนชาวช้างก็มาเยอะนะคะ ดอกแก้วของเรานะคะ น้ำเพชรนะคะน้องแอนนะคะน้องขวัญโอ้สร้อยเพชรเอื้องหลวงอยู่ทางนู้นนะคะ โอ้ สร้อยเพชรอยู่ทางนี้นะคะ สร้อยเพชรเอื้องหลวงนะคะ พี่พลอยน้องเพชรนะคะ น้องอายนะคะ ก็มากันหมดเลยนะคะ วันนี้มาร่วมยินดีกับยายนวลนะคะ วันนี้บ้านของยายนวลก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็ทำพิธีขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ แม่ขวัญสร้อยเพชรก็ยินดีด้วยนะคะ อันนี้ก็กำลังผูกด้ายผูกแขนกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาผูกแขนให้เจ้าบ้านแล้วก็คุณพ่อคุณแม่กันนะคะ
จริงด้วยแหละ
แล้วก็ตื่นสายนะผมต้องตื่นมาหุงข้าวกินเองเนี่ย
ตอนนี้ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่ดูในยูทูบนี่ต้องดูแลตัวเองช่วงนี้ ใจเขามาอยู่นี่หมดแล้ว
ช่วงนี้ใจเขายังอยู่นู่นไป
เดี๋ยว
มาสุรินทร์
แล้วก็ไปพัทยาใหม่
ทีนี้ก็มาอยู่ที่นี่เลยค่ะ
ไม่ไปพัทยาก็สะกิดเฮ้ยต้อง
ให้ คุณแม่มอบของนะคะให้นะคะชาวช้างนะคะที่มาร่วมงานกับยายนวลนะคะวันนี้มอบของให้นะคะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะวันนี้ <laughs>
ไม่ตัวนี้ไม่ได้ไป ไปตัวนี้ค่ะ ค่ะ
บังใช่ไหม
นี่น้องแอนค่ะ
ไอ้เรื่องกันมาไอ้เจ้า น้องแอนอยากได้เสื้อมากกว่าอยากได้ซอง น้องแอนไม่เอาซองนะคะจะเอาเสื้อนะคะ
ไปน้องแอน
ไป ขอบคุณค่ะสวยๆ โอ้กวัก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 ใหญ่เลย ไอ้ยะยะยะ ไอ้กวัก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  กวักเร็วกวัก กวักเรียกนะครับกวักเรียกด้วยนะคะ ค่ะ น่ารัก น้องกำลังน่ารัก ค่ะดอกแก้วนะคะ ดอกแก้วขอบคุณนะคะดอกแก้วขอบคุณขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอบคุณพ่อนะคะ น่ารักค่ะ ค่ะสายเพชร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ ขอบคุณค่ะ เอื้องหลวงนะคะนี่ เอื้องหลวงจ้าสวยก่อนคนเก่งเลย อาหลวงก่อน เสียงหวานเอาหวานหวานหน่อย ต่อไปน้องอายนะคะ จ้าสวย ค่ะ เก่งมาก <laughs> น้องอายจ้าน้องอายพี่เพชร น้องเพชรนะคะน้องเพชร น้องเพชรสวัสดีสวยมากเลยนะคะ น้องเพชรนะคะ อึ๊บ รับแม่นค่ะรับแม่น
บัวลอย
มาคุณยาย ยายนวลเจ้าบ้าน ยายนวลเจ้าบ้านรอก่อน ยายบัวลอยกระปุกลูก
เหลือบัวลอย เดินช้าเลย
อันนี้ก็รุ่นยาย
นี่เหรอ อ๋อนี่เหรอ ใช่เขาอายุพอๆกัน
คุณยายกระปุกลุก
เป็นไหมตะโกนเป็นไหม
คุณยายกระปุกลุก เจ้าภาพสวยค่ะวันนี้เจ้าภาพของเราก็สวย โกกิน้อยอะโกกิน้อยขอนะคะ เจ้าบ้านมาแล้วนะคะตอนนี้เจ้าบ้านของเรา
เจ้าบ้านยายไปเลย โอ้ยยายนวลจ้า เก็บแล้ว
เจ้าบ้านโอ้เจ้าบ้านไม่เอานะคะเจ้าบ้านไม่เอานะคะ <laughs> เจ้าบ้านนะคะเจ้าบ้านนะคะปิดคลิปเลยจ้า
ใส่เลยไหม ใส่ได้
สำหรับคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ วันนี้ก็เสร็จพิธีแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เซ็กซี่นะ
ตามมาถึงนี่แล้วต้องได้ไปสักตัว
ขนาดนี้แล้ว
อุ้ยแขนยาวบ่
ได้แขนยาวเลย